คอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ใครว่าต้องแพง ที่นี่คือดุริยาเพลงนานิวาสห้องขนาด 38 ตารางห้องนั่งเล่นใหญ่พอให้น้องวิ่งเล่นได้
เมตร
จะวางบ้านแมวบ้านหมาได้หมด แถมเฟอร์นิเจอร์ก็แต่งมาพร้อมจะโซฟาตู้วางทีวี ตู้ทำงานโต๊ะกินข้าวเราก็ให้ฟรีหมดเลยจ้าที่เห็นเนี่ยเป็น
พื้นยัง
SPC ปลอดภัยกับน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะทุกคนเป็นรอยเล็บน้องไม่หักห้องมุมกระจกเยอะมากสบายตามากแกแถมนี้มีระเบียงวางกล่องทรายหรือเครื่องซักผ้าก็ได้ตะข่ายป้องกันน้องๆหล่นหรือหนีเรียบห้องนอนก็เฟอร์นิเจอร์มาครบเหมือนกันนะคะ
แถมไม่ เป็น ตรง ติด
แถมให้แอร์มา2ตัวทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนที่ตรงเนี้ยของห้องนอนก็ยังเหลือจะทำเป็นโซนแต่งตัวหรือจะทำเป็นโซนนั่งทำงานก็ได้เลยก็คือไม่อึดอัดแอร์ก็คือเย็นฉ่ำสุดๆที่นี่นะคะคุ้มมากบอกจริงคอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ราคาเริ่มแค่ล้านต้นผ่อนแค่เดือนละ
เนี่ย พื้นที่ จะ
5,000 เงินเดือน 14,000 ก็กู้ได้แล้วไม่ต้องมีเงินก้อนอีกต่างหากใกล้
แถม
MRT โชคชัย 4 เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ลาดพร้าววังหินอยู่กับน้องๆเลี้ยงได้แบบไม่ต้องแอบที่นี่คือใช่ที่สุดห้องก็กว้างราคาก็เบาทำเลก็ดีรีบทักหา
ถ้าอยาก
Fyne Estate เลยจ้า